สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ในเกมเอ้ยไม่อยู่ในเกมอยู่ในช่องผู้กันนะครับนะ กับผมผู้กันนะ อุ้ย
ต่อใจหมด
เป็นอะไรอะโปรแกรม หนูทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ผมใช้มือถือทำคลิป
เล่นเล โก้
ผมทำ ทำคลิปด้วยมือถือทุกวันเลย นี่นะบรรยากาศ <laughs> บ้านผมนะตอนนี้
ขอโทษปีนคะ
บ้านกรุงเทพนะ หลังบ้านเป็นป่านะ
โทษปีน นะคะ
หลังบ้านเป็นป่า
เป็นต้นปีนบนบนปีนนะคะ
บ้านที่อยู่กรุงเทพนะ บ้านผมอยู่กรุงเทพ
เขาจะมาเอาไข่เป็ดตอนเก้าโมงสี่สิบอ่ะ อีกยี่สิบนาทีอ่ะแม่เข้าไปเปิดเอาไข่เป็ดให้เขาหน่อย
ฟ้า
แหมหนูบอกแม่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วมาว่าเขาจะไม่เข้าเอาเอาไข่
เสียงแม่นะ
ฟ้า
เออ
สี
เขาเพิ่งโทรมา
เออ
ว่าเขาจะเข้ามา
ฟ้า
เออ
เออ
ได้ที่ร้านที่ร้านเขาก็มาให้เขาแหละเขาจะเลือกด้วยเพราะว่า อืมอืม แผงหนึ่ง
พี่กัน
เออ สี่สิบยังยังเขาจะสแกนคนละครึ่ง เก้าโมงสี่สิบ
พ่อผมอยู่ข้างล่างนะ
นี่พี่กัน
พ่อผมอยู่ข้างล่าง
แม่แอมมานี่
แป๊บหนึ่งนะเอามาทำอะไรข้างล่าง
ไปไหนลูก
เนี่ยครับพ่อ
ป๊าป๊า
ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย อาม่าตื่นแล้วเหรอ
โอ้มีมือถือกับเขาด้วยเหรอการ
เอาไว้เรียนออนไลน์
มีแล้ว
มีทำไมครับ
เนี่ย
มือถือ
<laughs> สมัยนี้ไม่ได้ใช้ครับ
เอามา
ลงมาดีๆครับเร็ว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 
อาม่า กับแม่บ้าน
เดินดีๆเบาๆลูกเดินเบาๆเบาๆเออเบาๆเดินเร็วเลยเดินค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆลง
เฮ้ย เพิ่งตื่นนะครับมันเลยเซ
ไปหาอาม่าก่อนนะ
ตื่นเมื่อกี้นี่เอง
ไม่ได้ ทำอะไร
มีอะไรโปรแกรมเนี่ยฮะ
อาม่ามันหลังบ้านเหรอวะเนี่ย
อาม่ามันอยู่หลังบ้านแล้ว
บอกอาม่าเลยเหรอหาอาม่าเลยเหรอ
อาม่าอยู่หลังบ้านเลย
เอาขึ้นมาทำไม
อีแค่อาม่ามันอยู่หลังบ้าน
ไปเอาเสื้อผ้าไปซักก่อน
แพ้หนูนี่
อยู่นี่ยังไง
ตลก
ลงไปข้างล่างไหมเดี๋ยวล่นบันไดไป ไปตกบันไดลงไปข้างล่างก่อนมา
เล่นไฟเล่นไอโฟนกินเยอะก็เป็นแบบนี้นะจำเพลงได้สักเพลงเลย
ไปเลยข้างล่าง ไป เดี๋ยวตกบันไดลูกไปลงไปข้างล่างไปอ่ะลงไป
บ้าน
เดี๋ยวป๊าลงไป
เออ คิดว่าจะกินโนบชีสหน่อย
อ่ะเดี๋ยวป๊าลงไป
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาแม่
ไม่อะไรกันเนี่ยสองคนเนี้ย
เมื่อกี้มึงจะลงมาหาว่า
สองคนเนี้ยมันจะทะเลาะกันทำไมเนี่ยฮะ
พี่เด็กกินตี
สองคนนี้มันจะทะเลาะกันทำไม
อยู่นี่
อ้าวไม่แอป เฮ้ย
อย่าวิ่งไปวิ่งมาลูกปวดหัว
ไม่ได้วิ่งไปวิ่งมาปะ โปร
แกนเสียงดังลูก
โปรแกรมเสียงดังมากเลยนะ
มีการ ทำอะไรอยู่ต้นมนป๊าป๊า
ปรี ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะ คลิปก่อนจำได้ไหมฮะ
เอา